สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกะมาที่เขาพนมรุ้งเนาะครับเนาะอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มามื้อนี้คนย้ายหลายครับเบิ่งนะครับ กระเป๋าปราสาทหิน พนมรุ้ง นี่ผ้าทอมือบุรีรัมย์บ่ครับเนี่ย สวยครับ ตัวนี้เขาเรียกผ้าไหมเทียมเนาะพี่น้องเนาะ โบกหน้าตัวเองนะครับ <laughs> บอกไปผู้เบาก็ได้ กสรุปได้ชุดหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นสี ส้มอมม่วงเนาะแล้วก็เสื้อสีชมพูครับสวยงามดีครับ มือได้ว่างๆใส่ให้เบิ่งเนาะครับนอกจากร้านได้ครับเนี่ย
จ้ะร้านเบญจลักษ์จ้ะ
ท่านนักท่องเที่ยวเนาะครับเนาะกำลังหลั่งไหลเข้ามาในพิพิธภัณฑ์เนาะครับเวลาตอนนี้ก็เกือบ4 โมงแลงเนาะครับท่านผู้นักท่องเที่ยวเห็นบ่ครับ เดินขึ้นมาก็เยอะแยะเนาะครับเนาะเดินลงก็เยอะเดินขึ้นก็เยอะครับ คนไทย20 บาทแล้วต่างชาติละครับ ต่างชาติ100ครับผมพี่เขาบอกต่างชาติ100เสียใจครับผมเป็นคนไทยครับผม <laughs> พอถ้าเฮาเนาะแม่ถ้าเฮาเนาะครับเนาะอายุ60 ปีขึ้นไปก็คือฟรีครับผมโอ้แฝด3เลยตัวนี้ เสือแฝดคนบ่ได้แฝดแม่นบ่ อ๋อมาใช้กันอีหล่ะ
ประโคนชัยจ้ะ
ประโคนชัยบ่โอ้ บอก16 นาฬิกากว่าๆนะครับหรือ4 โมงแลงเนาะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกะมาที่เขาพนมรุ้งเนาะครับเนาะอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ผมสิพาเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะ ย่างเลาะชมเลาะเที่ยวไปน้ำกันเนาะครับ มามื้อนี้คนย้ายหลายครับเบิ่งนะครับ รถจอด เยอะแยะเลยครับ ฝูงชนที่มาเที่ยวในวันช่วงปีใหม่เนาะครับเนาะ หลายขนาดครับ ไป ย่างไปเบิ่งน้ำกันครับ ทางที่เห็นเป็นทางลงมาเนาะครับเนาะทางที่เขามาจากซ้ายขวานะครับเขามาหาที่จอดในแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่หน้า ประตูของวัด บัวตะเคียนเนาะครับเนาะเขาพนมรุ้งนะครับตำบลตาปิกอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ต่อไปผมกสิพา ทุกคนเนาะครับย่างเลาะ จากด้านล่างเลยนะครับจากลานค้าด้านล่างขึ้นไปด้านบนเนาะครับ ไปเบิงไปชมนะครับว่ามีหยังในเวลานี้ นี่ก็เป็นร้านค้าขายของฝากนะครับ เยอะแยะเลยครับ กระเป๋าด้วย กระเป๋าปราสาทหิน พนมรุ้ง งามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพาไปเบิ่งไกลๆครับ ผ้าขาวม้าเนาะครับเนาะเป็นลายแบบดั้งเดิมนะครับ เขาเรียกลายอย่างผมกับบ่ฮู้คือกัน แต่ที่แน่ๆเขาเรียกว่าเป็นผ้าขาวม้าลายภูเขาไฟเนาะครับแบบนี้ นี่ครับ แล้วดูอะไร อ่ะเอายางต่อกันครับ ยางขึ้นไปด้านบนครับ มีร้านขาย ของชำร่วยเนาะครับเนาะของฝากเยอะแยะเลยครับ <laughs> งามครับพี่น้องงามครับสวยสวยสวย อ๋อ โทษครับ โอ้ เป็นเสือแบบ โบราณครับนี่ สวยด้วย250เนาะครับเนาะมีราคาติดบอกอย่างดีแล้วครับ
250
250สวยครับ ย่ายเขาเอิ่นผ้าแบบใดครับนี่เขาเอิ่นลายแบบใด
ผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายอ๋อเป็นผ้าฝ้ายทรงของผ้าเป็นแบบใดครับป้า
ค่ะ
เขาเรียกทรงหยังครับเนี่ย
อันนี้คอกลมคอเหลี่ยมและคอจีน
อ๋อ ครับ
ผ้าถุงไหมคะ
งามๆครับผมมีผ้าขาวม้าด้วย
ผ้าผืนละ100จ้ะผ้าทอมือ
ผ้าทอมือเนาะครับเนาะ นี่ผ้าทอมือนะครับ ลานป่ายังน้อยเนาะ
250
ผมมีป้ายบอกเลย
เป็นผ้าป้ายจ้ะ
ได้ยินว่า
อย่างนี้
โอเค
ตัวค่ะ
ตัวนี้เป็นผ้ายังผ้าฝ้ายบ่ครับนี่
นี่เป็นเขาเรียกว่า ผ้าพิมพ์ลาย
อ๋อผ้าพิมพ์ลายอ๋อครับผมผ้าพิมพ์ลายเนาะครับพี่น้อง
ค่ะ ตัดน้ำ อันนี้
ผืนหนึ่งจักบาทครับป้า
ผืนละ250
อ๋อ250
ค่านี้เป็นผ้าทอมือบุรีรัมย์
กับบ่แพงเนาะครับ อ๋อ นี่ผ้าทอมือบุรีรัมย์บ่ครับเนี่ย
จ้ะจ้ะ
สวยครับ สวยสวยทุกจุดเลย ตัวนี้เขาเรียกผ้าไหมเทียมเนาะพี่น้องเนาะนี่ผ้าไหมเทียม300 300บ่ครับ300สวยนะครับพี่น้อง ยังไรแนมอีกนะครับแต่ผมเป็นผู้หญิงผมสีใส่แล้วนะตอนนี้ ผมดันเป็นผู้ชายนะครับ โอ้ยงามหลายเด้อชุดเนี่ย
เบิ่งสีส้มนี่
ใส่ผ้าไหมเทียมนะครับใส่กับเสื้อตัวนี้ผมว่าแมทกันเลยเข้ากันด้วยหรือบอกกับแขนยาวนี่ก็ได้นะครับสวยสวย
นี่ไล่เดียวกันแต่คนละใส่
อ๋อนี่ครับงามดี สวยสวยสวยครับ ใครแวะมากก็อย่าลืมมาเด้อครับเด้อแถวๆตลาดพนมรุ้งนี่ครับ มีร้านขายของเยอะแยะครับ ยาวถึงนู่นเลย เป็น100 เมตรเลยครับ
นี่ลายไทย
กะสรุปเนาะครับเนาะเมื่อกี้ได้เบิ่งชุดเสื้อผ้าลายไทยเนาะครับสวยดี ป้าบอกว่าคนหมดจังสิปิดร้านเนาะครับ กับภาวนาให้คนอยู่เยอะๆนะครับเนาะจนฮอดเที่ยงคืนครับ เดี๋ยวผมสิพาทุกคนขึ้นไปข้างบนต่อเด้อครับเด้อไปนำกันครับ หมวกสวย โอ้หมวกแก๊ป มีแค่หน่อยพอตัวนี้ สวยสวยสวย
ได้ไม่วันแรกได้ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ป้าเพิ่นก็เลือก ชุดอยู่เนาะครับเนาะมาสะดุดตาอยู่ร้านนี้นะครับสวยดีกระโปรงผู้หญิงเนาะครับสีเขียวๆเป็นกีบนะครับ หาเลือกที่มันสวยๆเข้ากับ โบกหน้าตัวเองนะครับ <laughs> บอกไปผู้เบาก็ได้ งามครับงามงามชุดสวยๆครับ ชุดเท่าไหร่ครับนี่
ไหนจ๊ะผืนละ300
อ๋อผืนละ300ครับผม มาทั้งที่ก็ต้องแวะเบิ่งมั่งเด้อครับเด้อ FC ทุกคนนะครับ เสื้อผ้าเยอะๆสวยๆครับเป็นทรงมองห่อมก็มีนะครับเป็นทรงไทยประยุกต์ แบบชุดคนเหนือก็มีเนาะครับเยอะแยะเลยครับ แต่สรุปแล้วป้าเพิ่นก็มักสีนี่นะครับ ทรงนี้นะครับสองสีนี่ครับสีทองกับสีน้ำเงินนะครับ สวยดีครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามครึ่ง แล้วครับเนาะ นักท่องเที่ยวมาจากสารทิศนะครับก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอีกอยู่ครับ มีหลาย จังหวัดหลายอำเภอหลายหมู่บ้านเนาะครับเนาะที่มาเที่ยวเขาพนมรุ้งมื้อนี้นำกันเนาะครับ ข้างบนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเฮาสิพาทุกคนย่างขึ้นไปด้านบนเนาะครับเนาะ ตอนนี้ยังเลือกซื้อผ้าอยู่นะครับ ก็สรุปได้ชุดหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นสี ส้มอมม่วงเนาะแล้วก็เสื้อสีชมพูครับสวยงามดีครับ
สีทอง
สีทองนะครับสีทอง เดี๋ยวมือได้ว่างๆใส่ให้เบิ่งเนาะครับนอกจากร้านได้ครับเนี่ย
ค่ะร้านเบญจลักษณ์จ้ะ
บ่แวะเขานี่บ่ แวะบ่ วิได้ขึ้นยังก่อนเบิ่งก่อนตัว พอดีเนาะครับเนาะเฮาย่างผ่าน นิทรรศการอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง เฮาก็สิย่างเข้าไปเบิ่งครับ ไป ลองเข้าไปเบิ่งครับมีหยังให้เบิ่ง ว่าจะเบิ่งฟรีครับบ่ต้องเสียตังค์ สวัสดีครับผม ชมฟรีบ่ครับเนี่ย
ชมฟรีค่ะถ่ายรูปได้ค่ะแต่ห้ามจับโบราณวัตถุ
โอเคครับผมขอบคุณครับ กับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าเบิ่งฟรีได้เนาะครับเนาะ แต่ห้ามสัมผัสนะครับ ช้างเอราวัณเนาะ โอ้ หน้าช้างหายครับพี่น้องบ่เหลือเลยครับ บ่งบอกว่าเก่าจริงเนาะครับนี่มีรอยตัดรอยแตกชำรุดครับผมสวยครับ คชสี โอ้ ตรงหน้านี่เป็นหยังเนาะครับศิวลึงบ่หรือหยัง นี่ครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนาะครับเนาะศิวลึง
ถ่ายรูปได้นะคะแต่ห้ามจับโบราณวัตถุค่ะ
ครับ ไปเฮายางเบิงเนาะครับเนาะไปเบิงเรื่อยๆ เบิงนิทรรศการนะครับภูมิหลังเมืองบุรีรัมย์ครับนี่ครับตอนนี้ครับเป็นห้องนี้ เข้าได้เป็นห้องแอร์เย็นสบายๆด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมพาพี่น้องทุกคนเข้ามาเบิ่งเนาะครับ มีวัฒนธรรมเขมรเป็น บอกข้อมูลทุกอย่างเลยครับธรณีวิทยาครับ แบ่งออกเป็น4ยุคเพิ่นก็บอกไว้ทุกอย่างครับผม มีแผนที่ประเทศไทยและก็เป็นแผนที่ของภูเขาไฟบุรีรัมย์นะครับเมื่อหลายแสนปีก่อนเนาะครับเนาะนี่เมืองบุรีรัมย์ครับนิดเดียวครับผม น้อยมากๆเลย นี่ก็แผนผังครับด้านบน ของที่นี่ครับ อ๋อว่าแมนครับโทษที่เป็นปราสาทเมืองตำครับผม สวยงามครับ นี่ครับของแท้ครับ ตรงนี้จะเป็นกระดูกโบราณครับผมเป็นมนุษย์โบราณของแท้ๆเนาะครับเนาะ แต่บ่รู้ว่าเป็นของผู้ใดเนาะครับ นี่ครับแหล่งโบราณคดีบ้านบึงน้อยครับผม ที่เขาเก็บมาได้เมื่อก่อนหลายปีเนาะครับเนาะ ผมกับบ่รู้นะครับเด้อผมมาเที่ยวเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะอยากฝากเชิญชวน คนที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็มาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เขาพนมรุ้งครับผม อำเภอเฉลิมพระเกียรติเนาะครับของแท้เด้อครับพี่น้องที่เห็นอยู่นี่ครับ เป็นโครงกระดูกครับเหมือนเป็นกระดูกเด็กหน่อยบ่ครับหน่อยๆนะแต่ว่าเบิ่งจากฟันเนาะครับเนาะ
ของคนใหญ่
ผู้ใหญ่ 100% ครับ ไปเข้าขึ้นไปข้างบนต่อครับ ท่านนักท่องเที่ยวเนาะครับเนาะกำลังหลั่งไหลเข้ามาในพิพิธภัณฑ์เนาะครับ มีขนาดเล็กๆบ่ใหญ่ครับแต่ว่าคนก็เยอะแยะมากมายเนาะครับ เวลาตอนนี้ก็เกือบ4 โมงแลงเนาะครับท่านผู้นักท่องเที่ยวเห็นบ่ครับ เดินขึ้นมาก็เยอะแยะเนาะครับเนาะเดินลงก็เยอะเดินขึ้นก็เยอะครับ ผมว่าช่วงค่ำๆเย็นๆแบบนี้นาสินาดูตอนพระอาทิตย์ตกดินสวยๆงามๆเนาะครับ นี่คือประตูหนึ่งทางเขาที่ท่องเที่ยวเนาะครับเนาะตรงนี้เป็นหม่องซื้อตั๋วนะครับ เป็นคนไทยจักบาทครับคนไทย20 บาทแล้วต่างชาติล่ะครับ ต่างชาติ100ครับผมพี่เขาบอกต่างชาติ100เสียใจครับผมเป็นคนไทยครับผม
ฟรีผู้ใหญ่60 ขึ้นไปไม่ต้องเสียเข้าฟรีเหมือนกันนะครับ
โอเคครับผม
คนใจ60ขึ้นไปไม่ต้องเสีย
อ๋อถ้าเกิด60ไม่ต้องเสียใช่ไหมพี่
ครับผม
อ๋อ ครับผม60 ปีขึ้นไปบ่ต้องเสียเนาะครับเนาะ
มีบัตรผู้สูงอายุมาไหมครับ
อ๋อ
อ๋อบัตรประชาชนโชว์ก็ได้ครับ
อ๋อครับผม ครับผมขอบคุณครับพี่ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกเนาะครับว่า คนไทย20 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างชาติมาเที่ยวบ้านเฮานะครับ100 บาทครับผม แต่ดีไปกว่าหันก็คือผู้สูงอายุก็คือ พอถ้าเฮาเนาะแม่ถ้าเฮาเนาะครับเนาะอายุ60 ปีขึ้นไปก็คือฟรีครับผมดีอยู่ บ่ต้องเสีย บ่เสียตังค์แต่ก็เมื่อยนะครับขึ้นบักสูงนึง บ่เป็นหยังครับ สวยงามขนาดนี้เฮาก็ต้องปีนขึ้นครับไป
เดี๋ยวข่อยถือว่าทีนึงข่อยไม่เห็ดไปเช่าซีดา
สาธุ เขาแห่งรณรงค์บ่ให้กระเช้าอยู่ มันเสียบรรยากาศภาพพจน์ เฮาขึ้นมาสั่นหนึ่งอะเนาะครับเนาะที่เห็นก็คือสื่อตัวกันอยู่ครับเป็นประชาชนคนไทยเฮาเนาะครับเนาะ ขึ้นด้านหนึ่งลงอีกด้านหนึ่งนะครับ20 บาทต่างชาติ100ครับผม อึบอึบอึบ โอ้
209 พออยู่พอ พอไปพอมาอยู่
คิดเหมือนผมบ่ครับว่าถ้ามาเที่ยวฤดูฝนเนาะครับผมว่าหญ้าบริเวณข้างๆคงสีเขียวขจีสวยงามเนาะครับต้นไม้ก็สิมีใบ สีเขียวๆนะครับ มาช่วงนี้ครับใบมันผลิออกดอกตกร่วงหมดเนาะครับเนาะ แต่ก็ยังดีที่ว่าบรรยากาศบ่ค่อยร้อนเนาะ เนี่ย สังเกตครับจากรอยยิ้มพี่ๆเพื่อนๆนักท่องเที่ยวของเฮานะครับ บ่งบอกว่ามีความสุขในการท่องเที่ยวครับผม ไกลแล้วพี่น้องไกลสิฮอด ปลายปราสาทของที่นี่แล้วครับ โอ้ เจอคนงามเสือเหลืองเต็มเลยครับตอนนี้ มีแต่ผู้งามๆแฝดสามหมดเนี่ย โอ้ยโอ้แฝดสามเลยตัวนี้ เสือแฝดคนบ่ได้แฝดแม่นบ่
จ้ะ
เฮ้ยมาใช้กันอีหล่ะ
พกลชัยจ้ะ
ปะโคนใช่บ่โอ้ บ่ไกลเนาะ
นี่ก็เคยให้หวยถูก
นี่ก็แฝดครับผมแฝดสามนะครับที่เห็นอยู่นี่คือเสือครับแฝดคนบ่ได้แฝดด้วยครับ <laughs> น้องๆเขามาจากประโคนชัยครับ นี่ก็คือ ทางพญานาคที่เขาว่านะครับ สวยงามครับผม ตอนเขามีเทศกาลบ่ได้มาเนาะครับเนาะ ได้ข่าวว่าช่วงเทศกาลนั้นสวยๆแต่ผมก็บ่ได้มานะครับ ตอนนี้ผมก็เห็นแล้วเนาะครับเนาะยอดปลายของปราสาทพนมรุ้งนะครับที่สูงที่สุด ของที่นี่ ตอนนี้ผมกำลังสิขึ้นไปด้านบนพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนะครับส่วนด้านหลังผมคนก็มากัน หลั่งไหลเข้ามาตอนช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นๆมันบ่ฮ้อนเนาะครับเนาะ อากาศช่วงเย็นบ่ฮ้อน เดี๋ยวเขาก็สิขึ้นไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกช่วงเย็นๆ4 หรือ 5 โมงเย็นเนาะครับเนาะ สิงามปานใดครับที่เขาพนมรุ้งเดี๋ยว ทุกคนย่างไปพร้อมกับผมเนาะครับเนาะไป ภาพสลักดอกบัว8 กลีบ มันคืออย่างน้อบานน้อ ลายมงคลดอกบัว8 กลีบครับ นี่ครับ เป็นรูปดอกบัว8 กลีบเนาะครับเนาะด้านข้างอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ ไป ย่างต่อครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ยังอยู่ช่วงของ บันไดพญานาคเนาะครับเนาะ ต่อไปก็สิขึ้นไปบน เขาเรียกว่าอย่างผมกับบ่รู้นะ พ้นบันไดพญานาคไปแล้วเขาก็เอิ่นว่าบันไดขึ้นสู่เขาพนมรุ้งเนาะครับ ตื่นเต้นครับสำหรับคนที่บ่เคยมาเนาะครับเนาะ มันแน่นอนครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์และก็เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยเลยเด้อครับเนี่ย
อันนี้
เออ แล้วก็หมุนบนแล้ว
ได้เวลาย่างเขาปราสาทเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนย่างเข้าไปในปราสาทครับ ตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกากว่าๆนะครับหรือ 4 โมงแลงเนาะครับ พาทุกคน FC ทุกคนครับเดินเข้าไปใน ด้านในนะครับ ด้านในก็สิเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องนี้แหละครับปราสาทเก่าๆครับ โอ้ สวยงามครับทุกคน มีป้ายบอกห้ามนั่งห้ามยืน จุดนี้ก็สิมืดๆนิดนึงแต่ด้านบนเป็นเหมือนสังกะสีนะครับที่เขามาตีไว้กันนกนะครับ กันข่างข้าวมาบินมาจับเนาะครับ
คือคำนวณได้ยังไงอะคนสมัยก่อน
โอ้ยห้องนี้มืดเนาะครับเนาะ ได้ยินเสียงข่างข้าวห้องนะครับมืดตื้อๆเลย นั่นคือทางที่ผมเดินมาเมื่อกี้เนาะครับเขามา ด้านนี้ก็มืด ผมจะเดินต่อครับนู่นด้านทิศตะวันตกฝั่งโน้นเนาะครับ ครับอ่ะ
อีกสักพักผมคงอาจจะเหม็นฉี่ค่ะ
<laughs> นี่แหละครับ บ่น่าเชื่อเนาะครับเนาะว่าประติมากรรมของคนยุคเก่ายุคโบราณเนาะครับสิสร้างได้ขนาดนี้นะครับบนภูเขาไฟหลายแสนปี จังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับ เฮาขึ้นมาเฮาก็สิเห็นผู้คนนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเนาะครับ มาถ่ายรูปเซลฟี่กันเต็มเมืองเก่าครับ ตรงนี้เขาห้ามเดินไปครับ เขาให้ไปซ้ายขวาครับตรงนี้ โอเคครับผม โอ้ พี่น้องทุกคนครับ เฮาสิเห็นนักท่องเที่ยวที่มาจากทุกสารทิศครับมาอยู่เทิงภูเขานะครับเนาะ นี่คือยอดภูเขาไฟเมื่อหลายแสนปีก่อนเนาะครับ สวยงามมากๆครับ ไผบ่เคยมาลองมาเที่ยวนะครับเด้อที่นี่คืออำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ จังหวัดบุรีรัมย์พูดง่ายๆเขาพนมรุ้งเลยล่ะครับ สวยงามครับ ตัวนี้ก็คือเป็นโตโคนนาทินะครับ เป็นพาหะของพระศิวะนะครับตัวนี้ อยู่ในห้องนี้นะครับ เมื่อก่อนนี่ตรงนี้จะเป็นโพรงนะครับเป็นโพรงสุดขึ้นข้างบนเลยตอนนี้เขากลัวนกพิราบกลัวนกยังเขามาเขาก็เลยปิดกัน ดีครับนี่เป็นความคิดที่ ถูกต้องครับ นักท่องเที่ยวมาจากทุกสารทิศเยอะแยะแล้วครับ เฮาก็มาสะดุดอีกห้องหนึ่งเนาะครับเนาะห้องนี้คือห้องบรรณาลัยเนาะครับ ห้องบรรณาลัยตัวนี้ก็คือเป็นห้องสมุดในยุคนั้นแหละครับเป็นห้องสมุดมีทุกอย่างที่ให้ความรู้นะครับ แล้วเฮาก็สิลองย่างเข้าไปเบิ่งด้านในเนาะครับ ไปพี่น้องไปนำกันทุกคนนี่แหละครับ นี่คือห้องบรรณาลัย หรือห้องสมุดเนาะครับเนาะห้องบรรณาลัยเป็นห้องพระคัมภีร์เก่าๆนะครับ นี่ก็สิเป็นลักษณะ ทรงลักษณะนี้นะครับ เป็นห้องสี่เหลี่ยมประมาณ5 คูณ 4 เมตรเนาะครับ ด้านบนก็ถูกกรมศิลป์มาบูรณะใหม่ด้านบนครับย่านมันพังนะครับ แต่ก็มีกลิ่น ของมูลนกเนาะครับหรือขี้นกขี้ค้างคาวนี่แหละครับ เป็นลักษณะจังซี่นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เขาถ่ายทำละครเนาะครับเนาะ เป็นหลอกทางยางไปครับเขาห้องประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นห้องอะไรผมกับบรูนะครับ มุมนี้เป็นด้านทิศใต้นะครับของปราสาทแห่งนี้เนาะครับ อู้เขามานกบินครับ กะได้กิน อ้ายนกบินนกบินออกครับ เราก็เห็นเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะครับ หินทราย แต่ละก่อนใหญ่โตอลังการครับ มีข้านเหล็กไหวนะครับเห็ดข้านเหล็กไหวสงสัยสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่งเหมือนห้องที่ผ่านๆมานะครับกันนกมาบินมาจับ ครับไปออกไปก่อนครับ เห็นครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นด้านหลังของปราสาทเนาะครับ สามารถขึ้นมาจอดด้านบนได้เลยครับแล้วก็เดินขึ้นมาได้ครับ แต่ผมบ่รู้ว่าสิเสียตังค์หรือบ่แต่ว่าเห็นเขามีประตูใหม่กันเนาะครับเนาะ
นี่เลยเสือแบบข่อย
เออ เอ้า <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วครับได้เวลากลับกันแล้วครับ ผมก็ขอปิดคลิปอยู่ณที่นี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆพี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนเนาะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไว้เยอะๆนะครับเด้อกดกระดิ่งไว้นำสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ